สวัสดีครับพบกับผมก้องงิงินะครับ วันนี้ผมจะพามาเล่นด่านโรงแรมร้างนะฮะ เสียดายที่มันขึ้นลิฟต์ไปได้ชั้นอื่นไม่ได้ ได้ชั้นล่างชั้นเดียวนะ อ้าว กระจกนี้ไม่แตก ลอยไปเนาะ แม่งสู้ T77 ไม่ได้อยู่ดีว่ะ บึ้ม มาเลยมาเลย
Double kill. Triple kill.
บุกถึงในบ้านมันเลย คิดตัวนี้ติดไฟฉายนะเปิดไม่ได้ เชี่ยยิงไม่ได้วะ เอา หลบได้อะ
Double kill.
เติมเลือดแป๊บ เอาไป โอ้ยบัลเลต วิ่งใส่ลูกปืนเลย สองตัว คิด piercing shot ผมว่ากลเบามาเล่นยากนะ วิ่งใส่วิ่งใส่แล้วตายไม่เหมือนไรเฟิลจู่โจม หลอยยิงหลอยยิงเรียบร้อย เชี่ยธนู มีธนูยืนง้างอยู่ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ระเบิดเยอะเกินไปแล้ว แม่ง
Double kill. Headshot. Chain killer. Chain killer.
บึ้ม ระเบิดเยอะจัดเลยฮะ ลอยไปหนึ่ง ลอยไปสอง เดี๋ยวไอ้ sniper ไม่โดน แน่
Chain killer.
สวย อย่างน้อยก็ได้มา 2-3 ตัววะ มา มึงเข้ามา มาเลย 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 เอา บึ้ม
Double kill. Protection.
เอามันไม่ตายวะ บึ้ม เอ้ยลูกค้าโทรมาทำไมวะเนี่ย กี่โมงแล้วเอ้ยบ่ายโมงกว่า เขาเล่นขยันเล่นของเกรียนจริงๆ <laughs> เขาเล่นกันทั้งห้องอะพี่ บึ้ม
Chain stopper.
เอา บึ้ม
Double kill. Triple kill.
เกือบไป
Chain killer.
เรียบร้อย มันดีว่ะ ไอ้เหี้ยทำไมมันวาร์ปวะ บึ้ม เรียบร้อย เปลี่ยนทางไปมั่งดีกว่าทางนู้นแม่งบุกกันเยอะใช่ไหม ตอนนี้สูสีกันมากเลยนะฮะ
Double kill. Triple kill.
ลอยไป
Chain killer.
เยอะแยะไปหมดเลย
Double kill. Double kill.
เสียดายรถคันนี้มันกระโดดขึ้นไม่ได้
Triple kill.
ไม่ทันไม่ทัน โอ้ยแม่งสูสีจังวะตานี้แม่งตึงกันจังเลย
Double kill.
ลอย
Triple kill. Chain killer.
ลอยมัน
Chain killer.
เฮ้อ อยู่ไหนอยู่ไหน
Chain stopper. Headshot.
เออ กวาดเรียบ บึ้ม
Chain killer. Chain killer.
ไอ้เหี้ยโดนไอ้นี่ยิงทีไรตายทุกทีเลย โหมันตึงมือจังวะ รู้สึกตึงมือ โดนที77เป่าอีกแล้วแต่แม่งซากแล้วแน่นอน มันทำอะไรอยู่มันไม่ยิงสักที
Double kill.
เอ้า บึ้ม
Double kill.
เอา ไอตัวนี้มันบั๊กเปล่าวะไอตัวละครดำๆเนี่ย เหมือนแม่งยิงไม่ค่อยตายนะวะมันยิงแล้วเหมือนมัน ไม่ตายอ่ะ โอ้ยระเบิด จะแพ้แล้ว โอ้ยมันกวาดเรียบเลยกวาดเรียบเลยนะมึง
Double kill.
ลอย
Triple kill. Chain killer. Chain killer.
เรียบร้อย บึ้ม บึ้ม
Chain killer.
Chain killer.
เฮ้ยหนีก่อน โอ้โห นำแล้วเว้ยนำแล้วเว้ย อุตส่าห์ตีตื้นไปได้ เอา ปึ้ม เอา
Headshot. Triple kill.
คว่ำไป เอาแล้ว โอ้ยเยอะเยอะ เดือดชิบหายห้องนี้
Red team win.
เรียบร้อย